ค่ะที่จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมนัดพบแรงงานใหญ่เพื่อให้คนหางานผู้จบการศึกษาใหม่ผู้ถูกเลิกจ้างหรือผู้ต้องการเปลี่ยนงานได้มีโอกาสสมัครงานกับนายจ้างโดยตรงโดยมีตำแหน่งงานว่างให้เลือกกว่า 5,000 งานค่ะ นายสุวิทย์ สุบงกตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการนัดพบแรงงานใหญ่จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2557 ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้นที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขากาฬสินธุ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนหางานผู้จบการศึกษาใหม่ผู้ถูกเลิกจ้างหรือผู้ต้องการเปลี่ยนงานได้มีโอกาสสมัครงานกับนายจ้างโดยตรงหรือได้เลือกประกอบอาชีพใหม่ที่เหมาะสมกับตนเองและได้บูรณาการโครงการรับงานสู่บ้านเพิ่มรายได้ในครัวเรือนให้กับผู้สนใจได้เป็นอีกทางหนึ่งสำหรับกิจกรรมนัดพบแรงงานใหญ่ประจำปี 2557 มีนายจ้างจากสถานประกอบการมารับสมัครและสัมภาษณ์งานโดยตรงจำนวน 22 แห่งและมีตำแหน่งงานว่างในจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า 5,000 อัตรา มีกิจกรรมการสาธิตอาชีพอิสระเพื่อเพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพให้แก่ประชาชนรับลงทะเบียนผู้ประสงค์ไปทำงานต่างประเทศให้บริการคำปรึกษาแนะนำด้านแรงงานจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มแม่บ้านและสินค้าจากกลุ่มฝึกอาชีพแรงงานมาจำหน่ายในราคาถูกด้วยค่ะ